สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับลูกค้าหลายท่านอยากให้แนะนำวิธีการขัดสีรถยนต์ยังไงให้ออกมาสวยระดับรถ Super Car เลยนะครับซึ่งในคลิปนี้จะแนะนำตามหลักสูตรใหม่ล่าสุดของทาง ทรี ดี ประเทศสหรัฐอเมริกาเลย โดยเราจะใช้น้ำยาขัดเพียงสองตัวแล้วก็เป็นการเคลือบอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งสภาพสีรถคันนี้นะครับอย่างที่เห็นเลยว่ารอยขนแมวนะครับคราบน้ำมูลนกต่างๆเยอะมากๆสภาพสีรถโทรมากๆเดี๋ยวจะขัดกลับมาให้สวยระดับโชว์คาร์เลยมีวิธีการยังไงบ้างนะครับเราจะแนะนำตั้งแต่ขั้นตอนของการประเมินสภาพสีรถยนต์เราควรขัดแบบไหนการวัดความหนาของชั้นสีมีประโยชน์ยังไงวิธีการเทคนิคในการลูบดินน้ำมันทำอย่างไรและจำเป็นต้องทำหรือไม่นะครับวิธีการติดเทปส่วนไหนบ้างนะครับข้อควรระวังก่อนการขัดสีรถรวมถึงวิธีการขัดสีรถยนต์นะครับน้ำยาแต่ละตัวใช้งานยังไงใช้กับฟองน้ำสีอะไรเทคนิคต่างๆแล้วก็ข้อควรระวังที่หลายๆคนสงสัยแล้วก็สอบถามกันมาเยอะนะครับในคลิปนี้จะรวมไว้ทั้งหมดเลยรับรองเลยว่าถ้าทุกท่านดูคลิปนี้จบนะครับสามารถขัดได้อย่างมืออาชีพอย่างแน่นอนจะค่อนข้างยาวหน่อยนะครับโดยทางร้านจะทำสารบัญขึ้นไว้เป็นหัวข้อตามด้านบนนี้นะครับใครที่ต้องการชมหัวข้อไหนก็สามารถข้ามไปวินาทีที่ขึ้นไว้ด้านบนนี้ได้เลยนะครับหรือว่าเลื่อนแท็บด้านล่างจะมีขึ้นหัวข้อของแต่ละเรื่องไว้อยู่นะครับ
คลิปนี้
ก่อนขัดสีรถเราจะมาดูสภาพสีรถกันก่อนนะครับด้วยไฟส่องรอยของ ทรี ดี Pro Light นะครับตัวนี้เนี่ยให้ความสว่าง สี่ร้อย ลูเมนนะครับส่องไปก็จะเห็นรอยขนแมวได้อย่างชัดเจนเลยนะครับอย่างรถคันนี้นะครับ Honda เอช อาร์ วี เนี่ยใช้งานมาสักระยะรอยขนแมวเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็เป็นทั้งฝากระโปรงเป็นทั้งคันเลยนะครับซึ่งถ้าดูจากสภาพเนี่ยนอกจากรอยขนแมวริ้วแสงแล้วก็จะมีบางส่วนที่มีรอยเส้นลึกด้วยนะครับรอยคราบน้ำฝังแน่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราประเมินสภาพสีรถได้แล้วเนี่ยเราก็จะรู้ในขั้นตอนของวิธีการขัดถัดไปนะครับซึ่งสภาพแบบนี้นะครับเราจะขัดทั้งหมดสองขั้นตอนนะครับก็คือตัว ที ดี วัน ก่อนนะครับเป็นการเก็บรอยลึกๆรอยเยอะๆออกก่อนนะครับแล้วก็ขัดดึงความเงาขึ้นมานะครับชักเงาให้สวยด้วย ทรี ดี Speed นะครับขั้นตอนของการขัดจะมีเพียงสองขั้นตอนเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าเทคโนโลยีของ
ซึ่งใน
ทรี ดี เนี่ยเขาช่วยให้เราทำงานได้ง่ายและก็เร็วขึ้นถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยการขัดเนี่ยจะต้องทำ สามถึงสี่ ขั้นตอนกว่าจะได้ผลงานที่สมบูรณ์นะครับ ก่อนที่จะขัดสีรถทุกครั้งนะครับแนะนำให้วัดค่าความหนาของชั้นสีรถเราจิ้มไปแล้วก็ดึงขึ้นมาจะดังตึ๊ดๆนะครับอันนี้เป็นการเปิดเครื่องแล้วก็จิ้มไปอีกครั้งหนึ่งก็จะวัดค่าความหนาอย่างฝากระโปรงคันนี้นะครับอยู่ที่ แปดสิบหก ไมครอนการวัดค่าก่อนขัดเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับเพราะว่ารถบางคันเนี่ยไปทำสีมาแล้วทำสีมาบางมากแสดงว่าสีรถเนี่ยไม่สมบูรณ์เราจะได้แจ้งลูกค้าก่อนนะครับว่าการขัดเนี่ยมันอาจจะเกิดอันตรายได้หรือหากมีการขัดกระดาษทรายก็จะได้เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นนะครับแนะนำให้วัดทุกส่วนของตัวรถได้เลยนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเลยเดี๋ยวลองวัดตัวแก้มข้างตรงนี้ดูนะครับเราก็จิ้มไปได้เลยนะฮะก็จะขึ้นความหนาของชั้นแลกเกอร์ขึ้นมาอยู่ที่ เก้าสิบจุดแปด ไมครอนซึ่งค่าสี เดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับ ค่าเฉลี่ยของแลกเกอร์เนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ไมครอนนะครับ ซึ่งตัวเครื่องที่เราใช้ตัวนี้จะเป็นของ ทรี ดี เลยนะครับ ก็จะสามารถวัดค่าความหนาของชั้นสีได้อย่างแม่นยำเครื่องวัดของ
ตัว
ทรี ดี เนี่ยจะมาในแพ็กเกจซองแบบนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมแผ่น calibration นะครับ จะมีค่าความหนาต่างๆนะครับ ให้เราทดลองวัดได้ด้วยนะครับ แผ่นค่าความหนาแต่ละชิ้นเนี่ยเขาก็จะมีระดับไมครอนแสดงให้เห็นเลยนะครับ เราจะรู้เลยว่า ห้าสิบ ไมครอน หนึ่งร้อย ไมครอนเนี่ยหนาแบบไหนหนาเท่าไหร่นะครับ ก็ตัวนี้เป็นเครื่องวัดความหนาชั้นสีรุ่นใหม่ที่ทางร้านแนะนำเลย วัดค่าได้แม่นยำนะครับ แล้วก็มีการรับประกันจากศูนย์ไทยด้วย ในขั้นตอนของการติดเทปกาวเนี่ยก็เป็นขั้นตอนที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ เพราะว่าเราจะติดเทปบริเวณชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกนะครับ หรือว่ายางเพื่อป้องกันเวลาที่เราขัดในรอบสูง อาจจะไปทำความเสียหายกับชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกดำด้านลักษณะนี้ได้นะครับ ซึ่งเทปกาวที่เราใช้ตัวนี้เป็นเทปกาวรุ่นใหม่ของ สาม ดี USA นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น วี สอง นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา ตัวเนื้อเทปเนี่ยเขามีความยืดหยุ่นนะฮะ แต่ที่สำคัญที่สุดเวลาดึงเทปออกนะครับ จะต้องไม่ทิ้งคราบกาวเลยแม้แต่นิดเดียว เทปกาวตัวนี้นะครับ ใช้งานได้อย่างดีเลย เวลาลอกออกนะครับ ไม่มีทิ้งคราบกาวแล้วแม้แต่นิดเดียว ทีนี้คำถามก็คือเราต้องเทปบริเวณไหนบ้างนะครับ เราจะเทปทุกชิ้นส่วนนะครับที่เราคิดว่าเราขัดไปโดนแล้วอาจจะเกิดความเสียหายได้นั่นเอง เราก็เทปไว้ก่อนเลยเนี่ยดีที่สุดนะครับย้ำกันอีกครั้งนะครับ ตัวคุณภาพของเทปเนี่ยสำคัญมากนะครับ หลังจากที่เราขัดเสร็จแล้วเราลอกเทปออกแบบนี้นะครับ ต้องไม่ทิ้งคราบกาวเลยเนี่ยเราจะทำงานง่ายมากๆ ถ้าทิ้งคราบกาวแล้วเนี่ยรับรองว่าปวดหัวแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกเทปที่มีคุณภาพก็สำคัญมากๆเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการขัดสีรถนะครับ อีกหนึ่งขั้นตอนที่ไม่ควรมองข้ามเลยก็คือการลูบดินน้ำมันนะครับ แล้วก็ถ้าจะลูบให้เห็นผลเนี่ยแนะนำให้ใช้กับสเปรย์นะครับที่คิดค้นมาเพื่อใช้กับดินน้ำมันอย่างตัว อาร์ วัน Nanonic ตัวนี้นะครับสำหรับวิธีใช้งานเนี่ยง่ายเลยนะครับ เราสเปรย์น้ำยาไปที่พื้นผิวสีรถ เราก็ใช้ดินน้ำมันที่เป็นดินน้ำมันแบบใหม่นะครับที่เป็น clay block ของ Nanonic เนี่ยนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นลูบไปมาซ้ายขวาแบบไม่ต้องออกแรงเลยนะครับ โดยหน้าดินน้ำมันเนี่ยเขาจะไปดึงดูดเอา contaminant หรือว่าสิ่งสกปรกต่างๆในผิวรถนะครับที่ทำให้เวลาเราลูบแล้วรู้สึกสากเนี่ยกลับมาเรียบลื่นได้ทันทีเลยนะครับ ซึ่งการทำงานเนี่ยจะง่ายกว่าสมัยก่อนเลยนะครับ ด้วยตัวดินน้ำมันแบบใหม่ของ Nanonic Zero Clay ตัวนี้ตัวก้อนดินน้ำมันจะก้อนใหญ่นะครับลูบแป๊บเดียวเนี่ยเสร็จละนะฮะ แล้วก็มีด้ามจับที่เป็นฟองน้ำมือจับด้วยจับถนัดมือนั่นเอง ดินน้ำมันก้อนหนึ่งนะครับสามารถใช้งานได้เป็นร้อยร้อยครั้งเลย ซื้อครั้งเดียวเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดได้ด้วย หลังจากลูบเสร็จนะครับ ก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ตัวนี้เป็นผ้าของ ทรี ดี นะครับ เช็ดนะครับ เอาคราบน้ำยาออก จะสังเกตได้เลยว่าตัว อาร์ วัน Nanonic เนี่ยเช็ดแล้วไม่ทิ้งคราบเช็ดง่ายมากๆนะครับ เช็ดเสร็จเนี่ยผิวสีรถจะเงาวาวสวย แล้วก็ ลื่นทันทีเลยนะครับ ตัวนี้นอกจากเป็นการปรับสภาพสีให้ลื่นแล้วยังเงางามอีกด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะลูบดินน้ำมันเนี่ยผิวรถฝืดสากมากเลยนะฮะ ตอนนี้ถ้าเราเทียบกันระหว่างด้านซ้ายที่ลูบแล้วกับด้านขวาที่ยังไม่ได้ลูบดินน้ำมันนะฮะ ความรู้สึกผิวสีรถเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย ซึ่งมันจะมีผลนะครับ ตอนที่เราขัดสีรถเนี่ยจะทำให้เราขัดปรับสภาพสีรถด้วยเครื่องเนี่ยง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันต่อกับอีกฝั่งที่เหลือนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยสเปรย์แล้วก็ลูบดินน้ำมันได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ หลายๆท่านนะครับก็มักจะมีคำถามว่าเราจริงๆเราจำเป็นต้องลูบดินน้ำมันไหม ในขั้นตอนของดินน้ำมันจริงๆแล้วเป็นขั้นตอนมาตรฐานในต่างประเทศเลยนะครับ ที่เขาแนะนำให้ทำทุกครั้งหลังจากล้างรถนะครับ โดยไม่ได้มีอันตรายหรือมีผลเสียกับสีรถ แต่ว่าจะมีแต่ผลดีนะครับ ก็คือจะทำให้ผิวสีรถของเราเนี่ยเรียบเนียนสวยตลอดนะครับ แล้วก็การใช้ลูบดินน้ำมันลูบกับน้ำเปล่ากับลูบกับสเปรย์ อาร์ วัน Nanonic เนี่ยความแตกต่างที่ได้เนี่ยคนละแบบเลยนะครับ ต้องบอกว่าตัว อาร์ วัน Nanonic เนี่ยเป็นสเปรย์ที่เจ๋งมากๆเลยนะครับ เขาสามารถใช้กระดินน้ำมันปรับผิวให้ลื่นได้ทันที แล้วก็สามารถเช็ดบนฝุ่นพร้อมเคลือบเงาได้ด้วยนะครับ ใครที่อยากชมรีวิวแล้วก็คุณสมบัติเพิ่มเติมของ อาร์ วัน ก็กดลิงก์ที่ขึ้นไว้ด้านบนได้เลยนะครับ ดินน้ำมันแล้วก็สเปรย์ในท้องตลาดเนี่ยมีหลายแบบหลายคุณภาพยังไงก็เลือกคุณภาพที่ดีไว้ก่อนจะทำให้เราทำงานง่ายนะครับ เข้าสู่ขั้นตอนของการขัดแล้วนะครับ ต้องบอกว่าการขัดที่ง่ายแล้วก็รวดเร็วแล้วขัดออกมาสวยเนี่ยสำคัญที่สุดเลยคือตัวเครื่องขัดสีรถนะครับที่หลายๆคนไม่ควรมองข้ามเลย ในคลิปนี้เนี่ยจะใช้เป็นเครื่องขัดรุ่นท็อป Shinemate อี เอ็กซ์ หกสองศูนย์ ตัวนี้เป็นระบบ ดี เอ ที่มีกำลัง torque สูง แล้วก็ขัดง่ายขัดสบายมากๆนะครับ สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ทำงานได้รวดเร็วกว่าเครื่องขัดทั่วไปถึง สอง เท่าเลยนะครับ มีรีวิวในต่างประเทศทั่วโลกเลยสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็มีการรับประกันศูนย์ไทยถึง สอง ปีเต็มเลยนะครับ ใช้ร่วมกับฟองน้ำขัดสีรถของ Shinemate รุ่น Black Diamond สีเขียว ซึ่งเขาทำมาพิเศษเพื่อการลบรอยขนแมวโดยเฉพาะ แล้วก็ตัวน้ำยาใช้เป็น ทรี ดี วัน นะครับ เป็นน้ำยานำเข้าจากอเมริกาเลย ตัวนี้สามารถลบรอยได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็สามารถชักเงาไปในตัวจบงานได้เหมือนชื่อเลยนะฮะ ก็คือ วัน มาดูวิธีขัดกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สาม อย่างที่สำคัญในการขัดสีรถก็คือ หนึ่ง เครื่องขัดนะครับ สอง แผ่นขัดหรือฟองน้ำแล้วก็ สาม ตัวน้ำยาขัดนั่นเองนะครับ ถ้าเรามี สาม อย่างนี้ที่ดีนะครับ การทำงานจะรวดเร็วแล้วก็ให้ผลงานออกมาสวยสมบูรณ์ระดับโชว์คาร์เลยนะครับสำหรับวิธีการขัดด้วยเทคโนโลยีใหม่แบบนี้ไม่ยากเลยนะครับ อันดับแรกเราเปิดเครื่องที่รอบเบอร์หนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็เกลี่ยน้ำยาให้ทั่วทุกพื้นผิวที่เราต้องการขัด โดยเราจะแบ่งพื้นที่การขัดนะครับ ปกติออกเป็นประมาณ เจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบ ตารางเซนนะครับ เคลื่อนที่เครื่องซ้ายขวาด้วยรอบเบอร์หนึ่งเป็นการเกลี่ยน้ำยาก่อนนะครับ ให้ทั่วพื้นผิว หลังจากนั้นนะครับ เราจะเริ่มทำการขัดโดยปรับรอบขึ้นไปนะครับ เป็นรอบเบอร์สามถึงเบอร์สี่ ซึ่งตัวเครื่องขัดสีรถของ Shinemate รุ่น อี เอ็กซ์ หกสองศูนย์ นะครับกำลังมอเตอร์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เนี่ยกำลัง torque ดีมากนะครับ หัวขัดเนี่ยเขาจะทำการขัดลบรอยออกไปเองนะครับ โดยที่ผู้ขัดเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีทักษะนะครับอะไรเลย เราแค่ประคองเครื่อง ไปมานะครับ ตัวระบบเขาจะทำงานของเขาเอง อันนี้คือข้อเด่นของเครื่องขัดระบบ ดี เอ เลย การขัดนะครับ เราเคลื่อนที่เครื่องซ้ายขวาไปมานะครับ ลักษณะพยายามปรับหน้าฟองน้ำนะครับ ให้เลียดไปกับผิวสีรถนั่นเองนะครับ ซึ่งการขัดเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องออกแรงอะไรเลยนะครับ เราแค่ประคองเครื่องซ้ายขวานะครับ ให้หัวขัดของระบบ ดี เอ เขาทำงานเอารอยขนแมวออกเองนะครับ แล้วก็ตัว อี เอ็กซ์ หกสองศูนย์ เขาจะมีเทคโนโลยีของ ซี เอ็น ซี Component ด้วย ซึ่งเขาสามารถที่จะทำ balance ออกมาได้อย่างดีนะครับ ตัวเครื่องเวลาขัดแล้วจะไม่สั่นสะท้านมือเลย ทำให้ผู้ขัดเนี่ยรู้สึกสบายเบามือนะครับ แล้วก็ลดอาการเมื่อยล้าได้เป็นอย่างดีเลย หลังจากขัดเป็นแนวซ้ายขวาเสร็จ เราก็ขัดเป็นแนวขวางขึ้นลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะนับเป็น หนึ่ง part ขัดลักษณะเป็นแบบงูกินหางแบบนี้นะครับ ให้ขัดทั้งหมด สอง part เป็นอันเสร็จนะครับ เพิ่มเติมนะครับ อย่างที่บอกว่าน้ำยาขัดเนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆในการขัดให้ผลงานออกมาสวย แล้วก็ขัดง่ายนะครับ ปัญหาที่ช่างเจอบ่อยในขั้นตอนขัดหยาบก็คือน้ำยาขัดเนี่ยฝุ่นเยอะมาก แล้วก็ตัวน้ำยาเนี่ยเวลาขัดแล้วชอบแห้งติดนะครับ แต่สำหรับ ที ดี วัน แล้วเนี่ยสังเกตเลยว่าแทบจะไม่มีเม็ดฝุ่นออกมาเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ รวมถึงเวลาขัดเนี่ยตัวน้ำยาเขาจะชุ่มนะครับ เวลาขัดไปเนี่ยจะขัดง่ายแล้วก็เช็ดง่ายด้วย ที่สำคัญนะครับ สามารถลบรอยได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ดึงความวาวของสีได้ทันที ตอนนี้เราขัดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ของ ทรี ดี Super Puff เช็ดเก็บงานนะครับ ตัวน้ำยาสังเกตได้เลยว่า ที ดี วัน นะครับ เช็ดง่ายมาก การเช็ดง่ายเนี่ยมีผลเหมือนกันนะฮะ น้ำยาบางตัวเนี่ยขัดเสร็จเช็ดยากมาก ยิ่งเราออกแรงเยอะเท่าไหร่นะมันอาจจะกลับมาเกิดรอยได้ รวมถึงเรื่องของฝุ่นหลังจากขัดนะครับ ตัว ที ดี วัน เนี่ยเราสามารถจบงานได้เลย ยิ่งเป็นงานเคลือบแก้วเนี่ยสะดวกสบายเลย และตอนนี้เราขัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเอาไฟตัว ที ดี Pro Light ส่องเช็ครอยดูนะครับ สังเกตได้เลยว่าตอนแรกรอยเยอะมากๆนะครับ ตอนนี้ตัวสีรถเนี่ยใสสวยมากๆนะครับ เปรียบเทียบด้านที่ยังไม่ได้ขัดตัวนี้จะเห็นได้เลยว่ารอยขนแมวเพียบเลยนะครับ สภาพก่อนขัดกับหลังขัดเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ถ้าดูที่ดวงไฟแล้วนะครับ ตัวสีจะใส เมทัลลิกจะส่องประกายวาวสวยเลยนะครับ อันนี้คือผลงานการขัดด้วย ที ดี วัน นะครับ ตัวเดียวนะครับ step เดียวแค่ step เดียวนะครับ เร็วมากๆนะครับ รวดเร็วมากๆ ให้ผลงานได้ถึงขนาดนี้เลยนะฮะ สิ่งสำคัญในการขัดสีรถ สาม อย่างนะครับ ที่จะต้องมีเลยก็คือ หนึ่ง ตัวเครื่องขัดที่ดีนะครับ สอง นะครับ ตัวน้ำยาที่ดี แล้วก็ สาม นะครับ ตัวฟองน้ำหรือแผ่นขัดที่ดี ถ้าเรามี สาม อย่างนี้นะครับ เราจะทำงานขัดลบรอยหนักๆ ไม่ว่าจะสภาพแบบไหนเนี่ย ก็สามารถทำได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับ เพิ่มเติมเรื่องของฟองน้ำขัดสีเขียวรุ่น Black Diamond ของ Shine Made นะครับ จริงๆเขาคิดค้นพิเศษมาสำหรับเครื่องขัดระบบ ดี เอ ให้สามารถลบรอยลึกๆรอยเยอะๆได้อย่างรวดเร็วนะครับ โดยมีค่าขัดเนี่ยใกล้เคียงกับขนแกะนะครับ แต่ว่าขนแกะเนี่ยปกติขัดแล้วอาจจะทิ้งรอยนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นฟองน้ำขัดสีเขียวเนี่ยสามารถขัดจบงานได้โดยที่ไม่ทิ้งรอยเลย ซึ่งชายเมดเนี่ยเขาจดสิทธิบัตรฟองน้ำรุ่นนี้ไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าในท้องตลาดเนี่ยก็จะมีทำเลียนแบบออกมานะครับ เป็นสีเขียวเหมือนกัน แต่ว่าเนื้อของฟองน้ำนะครับ การขัดเทคโนโลยีความทนทานเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่ลูกค้าจะซื้อเนี่ยให้ตรวจสอบด้วยนะครับว่าเป็นของชายเมดแท้หรือเปล่านะครับ มาดูกันต่อนะครับ หลังจากขัด ที ดี วัน เป็นตัวขัดหยาบเอารอยขนแมวออกเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราอยากจะได้ผลงานระดับ show car นะครับ แนะนำขัดต่อด้วยตัว ทรี ดี Speed กับฟองน้ำ Black Diamond สีเหลืองตัวนี้เป็นตัวขัดระดับกลางนะครับ ในขั้นตอนของ ที ดี Speed นะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำยาขัด All in One ก็คือขัดพร้อมกับเคลือบเงาไปในตัว ตัว ที ดี Speed เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ช่างใช้งานเยอะมากนะครับ เพราะว่าเป็นน้ำยาที่สามารถขัดริ้วแสงลบรอยระดับกลาง ได้อย่างรวดเร็วพร้อมกับชักเงาดึงความเงาเคลือบเงาสีรถนะครับไปในขั้นตอนเดียวเลยทำงานได้รวดเร็วมากๆในต่างประเทศเนี่ยจะเรียกว่าเป็นตัว Money Maker เลย คือใช้น้ำยาตัวเดียวเนี่ยเขาสามารถทำเงินได้กับลูกค้าได้นะครับด้วยการขัดให้สีรถเนี่ยสวยลูกค้าก็ประทับใจนะครับแล้วก็บอกต่อนั่นเองนะครับ วิธีการขัดนะครับเราขัดง่ายเหมือนเดิมด้วยเครื่องขัดระบบ ดี เอ นะครับ Shinemade อี เอ็กซ์ หกสองศูนย์ บีบน้ำยานะครับแล้วเกลี่ยน้ำยาไปที่รอบเบอร์หนึ่งให้ทั่วพื้นผิวก่อนนะครับหลังจากนั้นก็เพิ่มรอบขัดนะครับไปที่เบอร์ สามถึงสี่ นะครับก็ให้ตัวเครื่องนะครับทำหน้าที่ขัดแทนเราเลยนะครับ อย่างที่บอกว่าตัวเครื่องขัดระบบ ดี เอ เนี่ยปลอดภัยมากๆ ขัดแช่ได้โดยที่ไม่ต้องกลัวสีหลุดสีไหม้เลย และยิ่งถ้าเป็นเครื่องขัด อี เอ็กซ์ หกสองศูนย์ ตัวนี้นะครับกำลัง torque ดีมาก สังเกตเลยหัวขัดเขาจะขัดเอารอยขนแมวออกได้อย่างรวดเร็วเลย แต่อย่างในคันนี้เราขัดรอยขนแมวลึกๆรอยต่างๆออกไปหมดละ ในขั้นตอนนี้ถ้าเราขัดซ้ำเนี่ยมันจะเป็นการดึงชักเงาความวาวของตัวเม็ดสีเม็ดเมทัลลิก ความวาวของแลกเกอร์นะครับออกมาให้สวยที่สุดเลย ที ดี Speed เป็นน้ำยาที่ขัดจบงานสวยมากๆนะครับ วิธีการขัดเหมือนเดิมเลย เราขัดเป็นแนวซ้ายขวานะครับ แล้วก็ขึ้นลงเป็นลักษณะเหมือนงูกินหาง เคลื่อนที่เครื่องไปมาสบายๆนะครับ ให้เครื่องทำงานแทนเรา ขัดแบบนี้นะครับสอง part สังเกตวิธีการขัดการลงหน้าฟองน้ำเนี่ยจะหน้าเต็มเลียดไปกับตัวสีรถ ตรงไหนเป็น curve เราก็ปรับไปตามสันตัน curve นั่นเองสำหรับฟองน้ำที่ใช้กับ ที ดี Speed ก็จะแนะนำเป็นตัว Black Diamond สีเหลือง ซึ่งเป็นความหยาบระดับกลาง ขัดจบงานโดยที่ไม่ทิ้งรอยเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ฟองน้ำชายเมดเนี่ยเขามีความพิเศษมากด้วยเนื้อของฟองน้ำเนี่ยมีความยืดหยุ่นแล้วก็ทนทาน การเลือกใช้ฟองน้ำเนี่ยสำคัญมากนะครับ อยากให้ลูกค้ามองที่ความทนทานนะครับ แล้วก็ตัวเทคโนโลยีของฟองน้ำที่สามารถขัดลบรอยได้อย่างรวดเร็ว ตีนตุ๊กแกนะครับที่สามารถทนความร้อนได้สูง ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ลูกค้าไม่ควรมองข้าม เพราะว่ามันเป็นต้นทุนของการ ขัดนั่นเองนะครับ ถ้าเราใช้สินค้าที่มีคุณภาพใช้งานได้หลายครั้งเนี่ยเราก็ช่วยลดต้นทุนของเราได้นั่นเอง รวมถึงอายุของฟองน้ำนะครับ หน้าซองของชายเมดเขาจะมี lot number ควรจะตรวจสอบทุกครั้งนะครับ เพราะว่าฟองน้ำเนี่ยมีอายุการเก็บนะครับ ถ้าเก็บนานนะครับ ฟองน้ำก็อาจจะเสื่อมได้ เพราะฉะนั้นเราควรจะซื้อสต็อกที่เพิ่งนำเข้ามาใหม่ตลอดเวลา สรุปนะครับสำหรับขั้นตอน ที ดี Speed เนี่ยสำหรับรถบางคันที่เป็นแค่ริ้วแสงคราบน้ำรอยบางๆนะครับ เราใช้ ที ดี Speed ตัวเดียวเลยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ ที ดี วัน ตอนนี้เราขัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเช็ดเช็คงานกันนะครับ ตัว ที ดี Speed เช็ดง่ายไม่ทิ้งคราบเลย อันนี้เป็นข้อดีข้อเด่นเลย แล้วก็ไม่มีเม็ดฝุ่นเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เช็ดขึ้นไปนะครับ จะเงาสวยมากๆ ที ดี วัน นะครับ ขัดออกมาสวยแล้ว ที ดี Speed จะดึงขึ้นมาอีก step หนึ่งเลยนะครับ ให้สวยขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งเลยนะครับ โอ้โห ตอนนี้นะฮะ เสร็จเรียบร้อย ถ้าเทียบกันสองฝั่งนะครับ ถ้าดูด้วยตาเปล่านะครับ ชัดเจนเลย โอ้โห ตอนนี้ฝั่งนี้นะครับ เงาสีรถเนี่ยสวยคมมากๆเลยนะครับหลังจากที่เราขัดเสร็จสอง step เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้สีรถเงาสวยแล้วเราจะมาเคลือบปกป้องพร้อมเพิ่มความเงาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ ด้วย ทรี ดี Epoxy ตัวนี้นะครับจะช่วยดึงความเงาขึ้นมาได้สุดๆไปเลยนะครับ ในขั้นตอนของการเคลือบเงาเราจะใช้เป็นฟองน้ำของ Shine Made Black Diamond สีแดงนะครับ สีแดงเนี่ยจะเป็นเนื้อที่มีความยืดหยุ่นละเอียดสูงสุดนะครับ สามารถใช้ลงแว็กเคลือบเงาได้อย่างดีเลยนะครับ วิธีการใช้งานตัว ที ดี Epoxy เนี่ยใช้งานง่ายเลยนะครับ ในขั้นตอนของการเคลือบเงาเนี่ยเราบีบน้ำยาลงบนฟองน้ำแล้วก็ปั่นเคลือบให้ทั่วทุกพื้นผิวนะครับ เราสามารถปั่นเคลือบไปทั้งคันเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์หรือว่าแผ่นไมโครไฟเบอร์ปั่นเช็ดเก็บคราบน้ำยาออก ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับน้ำยา ที ดี Epoxy เนี่ยคุณสมบัติเด่นของเขาเลยก็คือมีสารมันตันแว็กนะครับ ซึ่งมันตันแว็กเนี่ยให้ความเงามันจะเพิ่มเป็น layer อีกชั้นหนึ่งไปบนสีรถที่เราขัดจนสวยแล้วนะครับ ปกป้องสีรถได้ดีเยี่ยมทนแดดทนฝนนะครับ แล้วก็น้ำยาตัวนี้ติดทนนาน ตัว ที ดี Epoxy เนี่ยมีความเข้มข้นของน้ำยาสูงมากนะครับสำหรับเครื่องขัดที่ใช้นะครับ จริงๆใช้ อี เอ็กซ์ หกสองศูนย์ ก็ได้ใช้รอบเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สาม หรือจะใช้เครื่องขัดอันนี้เป็นรุ่นใหม่ของ Shine Made ที่เป็นแบบไร้สายนะครับ ก็คือรุ่น อี บี สามห้าหนึ่ง สำหรับท่านใดที่ตัดสินใจไม่ถูกนะครับ คลิกลิงก์ด้านบนที่ขึ้นไว้เลย ก็จะเป็นคลิปแนะนำวิธีการเลือกซื้อเครื่องขัดไร้สายมีสายแบบไหนดีนะครับ คลิกไปชมกันก่อนตัดสินใจซื้อเครื่องได้เลย และจุดเด่นสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ ที ดี Epoxy เนี่ยเงามากนะครับ เงาจนสามารถอยู่ในระดับที่สามารถกลบรอยขนแมวได้ด้วย หากรถคันไหนมีรอยขนแมวบางๆนะครับ เคลือบ ที ดี Epoxy ไปเนี่ยก็จะเป็นการกลบรอยขนแมวไปในตัวเลย ถ้าบางคนไม่มีเวลาขัดสีรถ อยากจะเคลือบแล้วเงาเลยแล้วลบรอยขนแมว กลบรอยขนแมวได้ก็ใช้เป็น ที ดี Epoxy ได้เลย ตัว ที ดี Epoxy เนี่ยขายมานานกว่า สิบ ปีนะเป็นแว็กที่ขายดีอันดับหนึ่งของทางร้านเลย แล้วก็เป็นขายดีอันดับหนึ่งของทั่วโลกด้วยของ ทรี ดี นะครับ ใช้งานง่ายเช็ดง่าย เช็ดง่ายขนาดไหนเดี๋ยวให้ดูนะฮะ ปกติแว็กทั่วไปอะครับ บางทีเราเช็ดยากเราก็ไม่อยากใช้ แต่ ที ดี Epoxy เนี่ยเช็ดง่ายมากๆนะครับ เช็ดมาจะขึ้นเป็นฟิล์มเงาฉ่ำสวยแบบนี้เลยเนี่ยครับ เช็ดไปก่อนรอบนึงแล้วก็พลิกผ้าซ้ำเช็ดซ้ำอีกด้านหนึ่ง แค่นี้เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวให้ดู คือถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ย ที ดี Epoxy เนี่ยมันจะดึงความเงาออกมาแบบฉ่ำสวยสุดๆไปเลยนะฮะตัวนี้ แล้วตอนนี้เราก็ขัดเคลือบจบทั้ง สาม ขั้นตอนนะครับ ก็จะได้ผลงานระดับ show car แบบในต่างประเทศเลยนะครับ คือเงาสวยสมบูรณ์ ถ้าเกิดเราส่องไฟดูนะครับ รอยขนแมวต่างๆนะครับ บริเวณด้านซ้ายก่อนขัดเนี่ยหายไปหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาลอกเทปดูกันเลยนะฮะว่า ผลงานก่อนขัดนะครับ ทางด้านซ้ายกับหลังขัดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เนี่ยครับจะเห็นได้เลยว่าสภาพสีรถก่อนขัดด้านซ้ายครับ ถือว่าโทรมมากเลยนะครับ เดี๋ยวส่องไฟให้ดูใกล้ๆนะฮะ จะมีรอยขนแมวเนี่ยเพียบเลยนะครับ มีรอยลึกด้วย มีคราบน้ำมูลนก ยางไม้ต่างๆนะครับ หลังจากขัดด้านขวาเนี่ย สีรถนะครับจะเปลี่ยนไปเลยนะฮะ มันจะเงาคมกริบเลยนะครับ เงาฉ่ำสวยเลยนะฮะ สังเกตดวงไฟดูนะฮะ แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ เนี่ยครับคือเทคโนโลยีการขัดในปัจจุบันนะครับของจาก ทรี ดี นะฮะ อย่างที่บอกนะฮะ จริงๆแล้วรถเรานะครับ ไม่ว่าจะโทรมแค่ไหนนะครับ เราสามารถขัดฟื้นฟูปรับสภาพสีรถกลับมาให้สวยยิ่งกว่ารถป้ายแดงได้นะครับ ด้วยนวัตกรรมในปัจจุบันแล้ว อย่างที่บอกที่สำคัญเลย อันดับแรกคือตัวเครื่องขัดนะครับ มีผลมากจะขัดง่ายขัดยาก ขัดเร็วขัดช้าขัดได้ดี ขัดได้สวย อยู่ที่เครื่องขัดเทคโนโลยีของเครื่องขัดสำคัญมากๆนะครับ สองก็คือเรื่องของวัสดุขัดนะครับ ขนแกะฟองน้ำนะครับ เราควรเลือกใช้ให้เหมาะกับประเภทของรอยนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีของวัสดุขัดในปัจจุบันนะครับ ก็ไปไกลมากๆ อย่างเช่นฟองน้ำสีเขียวสีเหลืองของชายเมดเนี่ย ขัดลบรอยได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็มีความทนทาน เราเลือกใช้ให้เหมาะสมกับรอยก็จะทำงานให้ออกมาสวยแล้วก็รวดเร็วนั่นเอง และสุดท้ายนะครับก็คือน้ำยาขัดสีรถ เทคโนโลยีน้ำยาขัดสีรถในปัจจุบันเนี่ยสามารถลบรอยได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ต้องใช้งานง่ายด้วย ปัจจุบันเนี่ยไม่มีเม็ดฝุ่นแล้วนะครับ อย่างของ ทรี ดี ขัดมาสามารถจบงานได้เลย แล้วก็น้ำยาเนี่ยไม่ทิ้งคราบนะครับ ต้องเช็ดง่ายด้วย และที่สำคัญเนี่ยให้ผลงานออกมาได้สวยสมบูรณ์นะครับ รวมถึงตัวน้ำยานำเข้าจากอเมริกาเนี่ยก็ปลอดภัยต่อผู้ใช้งานด้วย ผ่านมาตรฐาน วี โอ ซี ไม่มีสารก่อมะเร็งนั่นเองนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ แนะนำเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่อยากให้มองข้ามก็คือเรื่องของผ้าไมโครไฟเบอร์ที่ใช้ในงาน Car Detailing ตอนนี้ชายเมดมีผ้าเทคโนโลยีใหม่นะครับ เรียกว่า Hyper Micro ผ้าชายเมดตัวนี้ครับเป็นผ้าลายขอบแต่ที่สำคัญตัวเนื้อผ้าเนี่ยเขาสามารถเช็ดเก็บแว็กได้อย่างดีมากเลยนะครับโดยที่ไม่ทำให้เกิดรอยขนแมวแล้วก็ตัวผ้าเนี่ยทนทานซักขนไม่แข็งนะครับนำกลับมาใช้ได้หลายครั้งใครที่กำลังมองหาผ้าดีๆนะครับสำหรับงาน car detailing แนะนำผ้าเทคโนโลยีใหม่ตัว Hyper Micro ของชายเมดตัวนี้เลย จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวิธีการขัดสีรถแบบมืออาชีพซึ่งเป็นหลักสูตรจากอเมริกาเลยสำหรับในคลิปหน้านะครับจะมาแนะนำขั้นตอนวิธีการเคลือบแก้วแบบละเอียดเลยนะครับมีเทคนิควิธีการข้อควรระวังยังไงบ้างสามารถกดติดตามช่อง Osaka เก้าเก้า ไว้ได้เลยนะครับในคลิปหน้าเนี่ยห้ามพลาดเลยจะลงลึกรายละเอียดเคลือบแก้วมีกี่แบบกี่ประเภทเลือกแบบไหนดีนะครับเราไปติดตามกันในคลิปหน้าได้เลยหรือว่ากดคลิกลิงก์ที่ขึ้นไว้ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจเข้ามาทดลองสินค้า ก็สามารถเข้ามาทดลองที่ร้าน Osaka เก้าเก้า ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาปรึกษาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอทไซน์ โอซาก้า เก้าเก้า ได้เลยค่ะ